เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างแบบใจดี เป็นคนที่แบบว่าปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็น
อืม
เป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ ผมทำงานทางด้านแบบเรื่องสิ่งแวดล้อม คนจะมองว่าเราเป็นคนที่ใจดีมาก ซึ่งเราคิดว่าเราเป็นคนใจดีนะ
อืม
เราใจดีมากๆอะสุดท้ายแล้วคนที่จะแบบต้องมาเหนื่อย ต้องมาแบบเป็น victim อะก็คือตัวเรา
อืม
แบกความรู้สึกคนอื่นจนเหนื่อย เพราะปฏิเสธคนไม่เป็น เชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยเป็นเหนื่อยกับความใจดีจนตัวเองต้องกลายเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว และนี่เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของการปฏิเสธคนไม่เป็นจากอเล็ก เรนเดลที่เคยออกมาแชร์ประสบการณ์ไว้ในรายการ Woody FM สำหรับนักแสดงและนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตัวยงคนนี้ เรียกได้ว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆ เขามีผลงานการแสดงมากมายจนหลายคนยกให้เป็นนักแสดงเจ้าบทบาท เพราะถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีเยี่ยมในทุกตัวละคร หลายคนที่รู้จักอเล็กพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาเป็นคนค่อนข้างใจดี ปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็น แต่วันหนึ่งสิ่งเหล่านี้กลับพลิกมาทำร้ายเขาเอง เพราะอเล็กใจดีจนกระทั่งไม่มีเวลาให้ตัวเอง บวกกับความที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมเลยติดนิสัยอยากช่วยอยากทำอยู่ตลอด แต่สุดท้ายพอใจดีมากๆ มารู้ตัวอีกทีกลับกลายเป็นตัวเขาเองนั่นแหละ ที่ต้องมาแบกรับความรู้สึกคนอื่นจนเหนื่อยเกินลิมิต กระทั่งถึงจุดที่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว คือจุดที่ช่วยคนอื่นจนกระทั่งไม่มีเวลาทำอะไรเป็นของตัวเอง
จุดที่เราช่วยคนอื่นจนกระทั่งเราไม่มีเวลาทำอะไรเป็นของตัวเอง
ก่อนหน้านี้อเล็กทำเกี่ยวกับเรื่ององค์กร ช่วยหน่วยงานเยอะแยะมาก ช่วยด้วยความที่อยากช่วย แต่สุดท้ายองค์กรตัวเองกลับไม่เดิน เพราะไม่มีเวลามาประชุม ไม่มีเวลามานั่งจัดแจงสิ่งที่จำเป็นต้องทำ จนวันหนึ่งเขาได้มานั่งย้อนดูปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็พบว่าจุดกำเนิดของปัญหาคือตัวเขาเองนั่นแหละ ที่ไม่มีเวลาใส่ใจให้กับเรื่องของตัวเองมากพอ เพราะมัวแต่เอาเวลาไปมอบให้กับสิ่งรอบตัวที่มีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป ถึงตอนนี้ในวัย 33 อเล็กเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะรู้จักปฏิเสธคนอื่นเป็น บวกกับมีความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย คือมีบริษัททั้งสองแห่งของตัวเองที่ต้องดูแล มีครอบครัว มีละครที่ต้องเล่น ดังนั้นเขาเลยมองว่าต้องทำให้ตัวเองและทุกคนรอบตัวแฮปปี้ให้ได้ก่อน ก่อนที่จะไปให้ความสุขกับคนอื่นๆ กลายเป็นแรงผลักให้อเล็กกล้าปฏิเสธมากขึ้น และสิ่งสำคัญที่ทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้ เพราะคิดว่าตัวเองโตพอที่จะรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ดีหรือไม่ดีสำหรับตัวเอง